สร้างกำแพงเมือง เนหะมีย์เป็นคนเสิร์ฟไวน์ให้กษัตริย์อาธาเซอร์ซิสแห่งเปอร์เซีย เนหะมีย์ได้ยินว่าเมืองเยรูซาเล็มถูกทำลาย และเพื่อนๆของเขากำลังเดือดร้อน เขาอธิษฐานต่อพระเจ้าให้ช่วยคนเหล่านั้น พระเจ้าให้ความกล้าหาญแก่เนหะมีย์ให้พูดกับกษัตริย์อาธาเซอร์ซิส เนหะมีย์ขออนุญาตกลับไปยังเยรูซาเล็มและช่วยพวกเขาสร้างกำแพงเมืองขึ้นใหม่ กษัตริย์อาธาเซอร์ซิสตอบตกลง เนหะมีย์จึงเดินทางไปยังเยรูซาเล็ม เนหะมีย์เดินรอบเมืองเยรูซาเล็ม สิ่งที่เห็นแย่กว่าสิ่งที่เขาได้ยินมาเสียอีก นี่มันงานใหญ่เลย เขาบอกประชาชน แต่ด้วยความช่วยเหลือของพระเจ้า เราสามารถสร้างกำแพงเมืองขึ้นมาใหม่ได้ ทุกคนทำงานตามตระกูลและตามเผ่า เริ่มจากการซ่อมประตูก่อน พวกเขาซ่อมประตูแกะ ประตูปลา ประตูขยะ และประตูอื่นๆ แล้วพวกเขาก็เริ่มสร้างกำแพงเมืองขึ้นใหม่ ตอนแรกพวกศัตรูหัวเราะเยาะเขา แต่เมื่อกำแพงสูงขึ้นเรื่อยๆ ศัตรูเหล่านั้นก็เริ่มเตรียมตัวโจมตี ดังนั้นประชาชนของพระเจ้าจึงจับอุปกรณ์ก่อสร้างทำงานด้วยมือข้างหนึ่ง และมืออีกข้างหนึ่งก็ถือดาบ หลังจากใช้เวลาเพียง 52 วัน กำแพงเมืองก็สร้างเสร็จ ปุโรหิตเอสราอ่านพระบัญญัติของพระเจ้าให้ประชาชนฟัง พวกเขาสัญญาว่าจะเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า และยกย่องพระองค์ที่ช่วยปกป้องพวกเขา